สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love Sea Server นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยในรายละเอียดของกิจกรรมตีมอน ประจำเดือน กันยายนกันนะ จะเป็นอย่างไรจะเหมือนเดิมหรือไม่ติดตามไปดูพร้อมกันนะครับ สำหรับกิจกรรมตีมอนประจำเดือนกันยายนนั้น ก็ จะเริ่มทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะตลอดทั้งเดือนกันยายนนะ กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มต้น ในเมืองนักดาบนะ อ่ะก่อนอื่นเราก็ต้องมา รับภารกิจรับ quest ก่อนนะที่ เอ็น พี ซี ก็คุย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 แล้วก็มันจะให้ เอ่อเก็บ อะไรสามอย่างก็ไม่รู้นะ เราก็ เก็บให้ครบนะเก็บให้ครบเมื่อสะสมครบแล้ว ก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี อีกทีหนึ่งนะเราก็จะได้รับ รางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับ เอ่อเวลาในกิจกรรมนะ กิจกรรมนี้ก็จะเริ่มทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะ ก็คือตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืน ตามเวลาประเทศไทยนะครับ อ่ะเมื่อเราคุยกับ เอ็น พี ซี เรียบร้อยแล้วเราก็ไปตีมอนกันดีกว่า ก่อนอื่นเราก็ต้องหาบอสก่อน หาบอสหาบอสหาบอสอยู่ข้างล่าง เอ่อของรางวัลที่ได้รับก็จะเหมือนเดิมนะเหมือนกับเดือนที่แล้วนะ นั่นก็คือ ผู้เล่นทุกคนอ่ะ จะมีโอกาส จะได้รับ กล่อง รางวัลทั้งสามกล่องนะครบถ้วน สำหรับกล่องรางวัลบอสนั้น ก็แค่ มาทำ damage นะ มาสร้างความเสียหายมาตีบอสทั่วๆไปนะ เมื่อผู้เล่นทุกคนช่วยกันกำจัดบอสจนตายแล้วก็จะได้รับ gift box จาก เอ็ม วี พี คนละหนึ่งกล่อง สำหรับกล่อง gift box อื่นๆที่ได้รับจากกิจกรรมตีมอนนี้ก็จะมีอีกสองกล่องด้วยกันนั่นก็คือกล่องสีทองแล้วก็กล่องสีเทานั่นเอง ซึ่งผู้เล่นทุกคนจะได้รับจาก การตีมอนภายในกิจกรรม นั่นเองนะรวมถึง ไอเทมนะไอเทมของกิจกรรมด้วยนะที่เราจะต้องสะสมให้ครบ นะหนึ่งพัน หนึ่งพันอันต่อวันนะเพื่อเอาไปแลก กล่อง gift box ในร้านค้ากิจกรรม อีกทีเนี่ย เพื่อลุ้นรับของรางวัล เรามาดูรางวัลที่ได้รับจากกิจ ตีมอนกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะ เริ่มอย่างแรกก็จะเป็น gift box จาก เอ็ม วี พี ที่ผู้เล่นทุกคนก็จะได้รับเมื่อช่วยกัน สร้างความเสียหายกับบอสนั่นเองนะ จนสุดท้ายแล้วบอสตายเราก็จะได้รับของ เอ็ม วี พี มาคนละหนึ่งกล่อง ภายในนั้นเมื่อผู้เล่นเปิดขึ้นมา ก็จะมีโอกาส สุ่มหรือลุ้นรับนะ ไอเทมต่างๆมากมายอย่างเช่น บัตร Costume Voucher นะบัตร Headwear Voucher แล้วก็ เหรียญโกลโมลาคอนนะ rune ม่วง rune ฟ้า rune เขียว rune ทองเป็นต้นนะ สำหรับของ เอ็ม วี พี นี้เมื่อผู้เล่นเปิดครบ ทั้งหมดนะ สามกล่องด้วยกัน จะได้รับบัตร Headwear Voucher ฟรีเลยนะฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับแน่นอนจำนวนหนึ่งใบด้วยกัน ในส่วนสำหรับ บัตร costume นั้นนะถ้า ผู้เล่นท่านใดมีแล้วนะสำหรับ costume ชุดนักเรียน ก็สามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญเฟคอนได้นะเพื่อเก็บสะสมไว้ไปแลก costume อย่างอื่นในอนาคตต่อไป สำหรับกล่องอื่นๆก็น่าจะคุ้นเคยกันดีนะกล่องสีทองนะแล้วก็กล่องสีเทา สำหรับไอเทมกิจกรรมนะที่ได้จากการตีมอนกิจกรรมภายในเมืองนักดาบนะอันนี้ก็ตามที่ บอกไว้แล้วว่าเราสามารถสะสมได้สูงสุด หนึ่งพัน อันต่อวันนะ ก็เอาไปแลกกล่อง สุ่ม costume นะ ได้อีกนะที่ ร้านค้ากิจกรรมนะตรงนี้สามารถแลกได้สูงสุดห้ากล่องด้วยกัน ก็อย่าลืมนำมาแลกกันนะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกันและกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ